สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ภาพรวมของตลาด altcoin แล้วกันนะเพราะว่าผมมองว่า altcoin เนี่ยน่าสนใจมากกว่า bitcoin นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะผมไม่ได้บอกให้กาวนะครับมันก็มีจุดที่ต้องระมัดระวังกันไว้อยู่นะครับสัญญาณบางอย่างก็อาจจะทำให้ทิศทางของ altcoin เนี่ยมีการปรับตัวก็ได้นะวันนี้ผมก็เลยมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันครับลุย สวัสดีเพื่อนๆชาวคลิปตีเคเลโซเฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบหก เดือน สิบห้า และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก่อนอื่นครับเพื่อนๆใครที่อยากเข้าห้องไลน์เทรดแบบฟรีๆตลอดชีวิตกับผมนะครับเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ Bybit ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเนาะจากนั้นเพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code Line ทักมาบอกได้เลยนะครับว่าอยากเข้าห้องเทรดอย่าลืมโอนเงินแล้วก็เข้ามาเทรดกันด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งวันนี้ผมมาต่างจังหวัดเนาะก็เลยจะไม่ได้อัปเดตในส่วนของแผนเทรดในห้องของวันนี้นะครับก็ช่วงไหนที่ผมพาเทรดเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้แต่ละไม้เนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเควันนี้ก็มาพูดถึงภาพรวมของตลาดเอาคอยให้เพื่อนฟังแล้วกันเนาะซึ่งอ๋อจริงๆแล้วผมก็มองว่ามันแอบน่าสนใจนะแล้วก็ยังแอบน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรจุดที่เราเบรกออกมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเหมือนจะมีสัญญาณค้าง bearish divergence เล็กๆอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าตลาดเอาคอยเนี่ยจะสามารถไปต่อได้ไหมอ่ะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าการที่พุ่งขึ้นมารอบนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูชัดๆนะอ่ะซึ่งเหตุผลที่ผมยังเป็นห่วงอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือในส่วนของสัญญาณ bearish divergence ใน time frame daily เนาะแต่ว่ามันยังคงยืนเหนือโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นผมเลยมองว่าการเกิดสัญญาณ bearish divergence ตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้น่าเป็นห่วงจนกว่าว่าในส่วนของ total market cap ของ altcoin เนี่ยจะมีการปิดหลุดเส้น อี เอ็ม เอ เส้นแรกที่เขาไม่ยอมหลุดเลยนะครับฉะนั้นแล้วผมจะยังกล่าวไปก่อนว่า altcoin ยังมีโอกาสลุ้นเพราะว่าอะไรครับโอกาสลุ้นของ altcoin เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มเสี่ยงกว่า bitcoin เพราะว่า โอกาสในการปรับตัวของ altcoin เนี่ยมันค่อนข้างเยอะผมยกตัวอย่างให้จากอดีตไปแล้วนะครับว่า altcoin เนี่ยอาจจะร่วงก่อนจาก altcoin season ที่มาถึงโซนช่วง ห้าสิบ เนี่ยนะครับมันมีการร่วงก่อนประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ และก็ไปต่อถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้นั่นเองนะครับอ่ะผมก็ยกตัวอย่างให้ดูอย่างช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงร้องของแมวผมนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับแมวผมสามตัวเลยนะโอเคก็เห็นว่ามีการร่วงลงมาผมทำให้ดูแล้วเนาะก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนก่อนหน้านี้มีการร่วงลงมาก่อนแต่เป็นการย่อที่มีการยกโลนะครับยกโลยังไงก็จากโลนี้มาโลนี้ไม่ยอมหลุดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยในส่วนของ altcoin season เนี่ยมาถึงช่วงโซนประมาณ ห้าสิบ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด โดยประมาณนะครับผมก็อิงตามสถิติเลยนะมาถึงโซนเดียวกันแล้วหลังจากนั้นมีการย่อเนี่ยยกโลปุ๊บพุ่งขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับพี่เวทสังเกตเดี๋ยวว่า altcoin เนี่ยมีการทิ้งไส้ลงมาไม่ยอมหลุดไม่ยอมหลุดไม่ยอมหลุดสักทีผมก็เลยมองว่าเป็นไปได้ไหมครับถ้าเราลองวัดจากสถิติเองแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆไป Fibo ที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับกับห้วงปัจจุบันเลยนะเอาเอาผมเอาจากเส้นเลยแล้วกันเอาจากเส้นเลยนะครับเอาจากจุดต่ำกว่านะครับมันพุ่งได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันค่อนข้างสอดคล้องกับรอบก่อนหน้านี้ ตามสถิติก่อนหน้าแบบเป๊ะๆ แต่จริงๆแล้วเรายังพอกาวได้ถึงช่วง Fibo ที่ ศูนย์จุดห้า จนถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นี่มันตลาดเอาคอนี่มันแทบจะระเบิดระเบ้อเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่าใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสในการช้อนเอาคอยติดไม้ติดมือบ้างเนี่ย อย่างน้อยมันก็คุ้มเสี่ยงเอาไปเพื่อน อย่างน้อยมันก็คุ้มเสี่ยงเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าแค่หลุดเนี่ยเราก็แค่ cut ซึ่งจุด cut เนี่ยมันไม่ได้ไกลมาก ถ้าเปรียบเทียบกับ อาร์ อาร์ ผมมองพูดถึงตลาดเอาคอยนะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเอาคอยเจาะจงเหรียญนะครับ แต่ผมพูดถึงตลาดเอาคอยเนี่ยอย่างน้อยมัน สอง เท่านะครับ หรือ สาม เท่า หรือแม้กระทั่ง สี่ห้า เท่าเนี่ยมันมันค่อนข้างคุ้มกว่าที่ผมจะไปถือ bitcoin ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เป็นสาวกเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีเอาคอยเหรียญไหนน่าสนใจ ก็ลองแชร์กันได้นะครับ เพื่อนๆมองทิศทางเหมือนผมหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ Fibo ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก โดยประมาณนะครับ ก็ค่อนข้างกาวพอสมควรนะ กรณีในการเบรกตรงนี้เขาได้มองว่ามีการลงมา retest แล้ว ไม่ยอมหลุดนะครับ เป็นเหมือนแรงซื้อกลับขึ้นคืนนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเหรียญเอาคอยบางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ็กซ์ อาร์ พี ที่วิ่งไปในส่วนของ Triangle ในภาพใหญ่ ซึ่ง pattern นี้มันเป็น pattern ในการเลือกทางนะเพื่อนๆ แล้วก็รอคดีความด้วยนะครับของ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ถ้าคดีความไปในทิศทางที่ดีก็อาจจะมีการพุ่งอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็มาในดูส่วนของ Alpha กันบ้างครับ ก็จะเห็นว่าวิ่งอยู่ในกรอบ Sideway Channel ขาลง ซึ่งต้องบอกว่าเริ่มมีการยก low นะ low นี้มา low นี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ลุ้นในการเบรกแล้วกัน ถ้าเบรกเพื่อนๆก็ค่อยไป follow ในทิศทางนั้นๆแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ เอฟ ที เอ็ม นะครับที่กลับมายืนเหนือโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลุด low เดิมเพื่อนๆอาจจะยอมแพ้นะช่วง ศูนย์จุดสองสี่ โดยประมาณนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ลองไปพิจารณาวางแผนกันดูเนาะ เป็นเอาคอยหนึ่งเหรียญที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วกันนะครับ แล้วผมกับเพื่อนๆในห้อง Line Trade เนี่ยนะครับ ก็มีการเข้าเทรดกันไปแล้ว แล้วก็เพื่อนๆ member ด้วยเนาะ เพราะว่าผมมอง ดับเบิลยู แอล ดี เนี่ยเป็นการ sideway ออกข้าง แล้วก็ แม็กซี เนี่ยอยู่เหนือศูนย์ด้วยนะครับ ผมก็เลยมองว่าเหรียญนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อเนาะนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆใครที่มองว่าเหรียญนี้คุ้มเสี่ยงเนี่ย เพื่อนๆก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดูนะ อาร์ อาร์ ก็หลุด low เดิมเนี่ยเรายอมแพ้ จุด ที พี เนี่ยผมก็มองไปถึง high เดิมไปก่อนนะครับ ประมาณช่วง สามจุดสาม ถ้าเพื่อนๆใครสนใจที่จะเข้าไลน์แบบฟรีๆตลอดชีวิตเนาะ ผมขอคนที่เทรดจริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะคัดคนเทรดทุกเดือนเนาะ ฉะนั้นเพื่อนๆคลิกลิงก์ Bybit ใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับ ง่ายๆแค่นี้เนาะ แล้วก็โอนเงินเข้ามาเทรด สแกน คิว อาร์ Code Line ทักมาบอกผมได้เลยครับ เพื่อนๆครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆมองว่าเอาคอยจะพุ่งต่อได้ไหม ส่วนแผนการเทรดเอาคอยหลากหลายเหรียญเนี่ยผมก็วางแผนกับเพื่อนๆในห้อง Line แล้วก็เพื่อนๆสมาชิก YouTube กันไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ก็สแกน คิว อาร์ Code Line ได้เลยเนาะ ดีใจได้ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผมครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ